900
นี่เป็นการเล่นแรงครั้งแรกมาดูซิว่ามันจะเป็นอะไร
ไม่น่ารอด น่าจะแพ้นะเนี่ย ชื่อมันอยู่บนฟ้าอยู่เลย เห็นเหมือนกันหรือเปล่า
เห็น
เห็นอยู่ครับ
นะไม่แค้วสงสัยจะแพ้
ลงมาแล้วเนี่ย
ถ้ามันหลุดเดี๋ยวบอทก็เล่นแทนนะเอาไงอะ
ให้มันโดนลายเลือดลดหน่อย
โหดูอีกทีปิง3,400เออใครรู้บ้าง medic ตัวเนี้ย skill 3มันคืออะไรอะ
วิ่งเร็วไง
เหรอ
ให้เพื่อนวิ่งเร็ว
ดูไม่เหมือนวิ่งเร็วเลยนะ
เฮ้ยมันเร็วมากมันเร็วมากลองดู
Boom! Speed boost!
ลองกระโดดอะเห็นชัดเลย
Out! Back to normal.
ผมว่า ออกเถอะเสียเวลาว่ะ
Monster Dome.
Applause has me!
Help! It's got me! Guess I got too close. Healing field is online. Here you go, everyone.
Thanks. You want the range, Trooper? You got him! Mr. Pondo, the suit will kill you if you keep him here.
That's enough of that.
All right, no. We may survive. I mean, we'll certainly survive, I think. Ran out of shield.
มา
Let's pop that ugly bubble.
Come on, come on, prepare already.
Healing field!
Dome coming down.
Time for pain. Killing three.
Healing field ready.
โอ้ย จะรอดไหมเนี่ยตานี้
Come on, face the jackal.
นี่เกมนี้เป็นเกมที่ต้องแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนมากๆ คือไอ้ Trapper ข้างหน้าผมเนี่ย คือมีหน้าที่แกะรอยว่าสัตว์ประหลาดมันวิ่งไปทางไหน คือสัตว์ประหลาดเนี่ยจะเป็นคนเล่นเหมือนกัน แล้วก็มันก็จะวิ่งเร็วกว่าเราเยอะ มาก
I'm in a plant! How? Stop it!
เนี่ยแล้วระหว่างทางที่เดินก็จะมีพวกกับดักอะไรพวกเนี้ย ถ้าเดินดูไม่ดีแล้วแบบแยกกับเพื่อนแล้วไปพลาดเนี่ย
Birds! It's over there!
ก็ตายได้เลยนะ ซึ่ง คนเล่นเป็นคนเนี่ย มันต้องอาศัยทีมเวิร์กสุดๆอ่ะ แต่นี่ผมมาแบบคนเดียวเลย
Faster, faster, faster!
ไอ้พวกนี้ก็สุ่มมาเจอกัน แต่โชคดีที่เป็นคนไทยอีก2คนเนี่ยคนไทย มันก็ยังเล่นเป็นอยู่เนาะ แต่ก็เวล20กันแล้วแหละ มันก็ต้องเล่นเป็นสิวะ คือผมเล่นแรง ไง
That's enough of that!
มันก็ต้องเวล20ละ
Dome ready.
อยู่ไหนวะ เนี่ยครับ ก็คือหาไม่เจออ่ะ มันหายากอ่ะ มันไม่ได้หาง่ายๆอ่ะ เอาอีกฝั่งนู้น
The monster has evolved.
อีโวแล้ว
Things no rookie anymore.
เหมือนจะแหลกๆนะเนี่ย ก็ต้องหามันต่อไปว่ามันอยู่ไหน ซึ่งหน้าที่หลักแม่งอ่ะจริงๆแล้วน่าจะเป็นของ Trapper ไม่ใช่ผมนะ นี่
Little advantage for everyone.
คือทุกครั้งที่มีการสแกนของ Trapper ก็จะบอกว่าทิศทางของมันอยู่ไหน
อยู่ในถ้ำดักเลย
This is the flip!
Come on, satellite, be up there.
แม่งว้าไปไหนแล้ว วะ
Blood Leopard here. Give me a sec here. Lost my shield.
Look! Got it!
ไปนู่นแล้วไปล่างแล้ว
แม่งโคตรหนีเลยเฮียเอ้ย
Ooh, I see it! Way over there! Stage 2! Come on, you're not so tough. Tougher than me, obviously, but not tougher than all of us.
คือผมเล่นเป็น Assault นะครับ มีหน้าที่ทำก็คือ deal damage อย่างเดียวเลย ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย แค่ยิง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 ทำ damage ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นั่นคือหน้าที่ของผม แต่ก่อนอื่นผมต้องหามันให้เจอเนี่ย ซึ่งถ้าไม่เจอมันก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และตัวนี้แม่งเก่งด้วย วับไปวับมาไอ้สัตว์น่ารำคาญ เป็น monster ที่ราคาแพงที่สุดในตอนนี้นะครับ คือ 9,500
Over that way!
Monster domed.
โอเค จับได้ละ ไหนวะ หนีทำไม
We got this, people. We won't let it feed again.
ไปไหนลูก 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 ไปไหนลูก
That's got it. Ran out of shield.
Whoa! Speed boost!
Ready for the fight.
He got away!
Out!
ก็ต้องทำ damage ไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรมาก คือนี่คือหน้าที่เดียวของผม ที่ผมต้องทำให้ดี
Dome coming down.
Oh! Feel better! Healing field's all set.
หนีไปแล้วฮะ
I got you!
เนี่ยครับ แม่งเป็นตัวที่แบบไอสัตว์
Firing grenade!
โคตรไว มีการ warp มีการแยกร่าง มีอย่างงู้นอย่างนี้
Bleed now!
These old survey satellites can be tricked into helping us.
ตัวปลอม
นี่แหละคือมันนะครับ ตัว wraith ตอนนี้มี patch นี้มี monster อยู่7ตัวนะครับ รวมตัวนี้ด้วย เป็น monster ที่ราคาแพงที่สุด
เข้าถ้ำไปแล้วอ่ะ บน ดักเลยดักเลยไปเป็นคู่ๆนะ
เดี๋ยวผมอยู่กับ medic เอง
Dome ready.
กลับ replay เลย
Oh man,
กลับ relay เลย
that does not sound good.
ไม่ไหวหรอก
โอ้
The relay is vulnerable.
ไม่อัพเป็นขั้น3แล้วฮะ
Get in range.
คือตอนเนี้ย มันมีอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือ
กลับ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 
quest ของมันก็คือต้องทำลาย power relay ของเรานะครับ เราก็ต้องกลับไปกันที่นู่น
Okay, hang on. This will totally work.
ซึ่ง เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ย มันสู้ไม่ค่อยได้เลยเชื่อไหม จากการที่ monster แม่ง stage 3แล้วเนี่ย โอกาสชนะน้อยมาก
Relay shield activated.
แล้วคราวนี้ผมจะมาแพ้ให้ดูนะฮะ โอเค นี่คือสิ่งที่ผมรอ เนี่ยกระโดดขึ้นรถนี่มันยากจังเลย ผมมีบัฟกระโดดสูงอยู่นะฮะ เล็งยากจัง มาแล้วฮะ อีกฝั่งนี้ ก็คือรอเวลา1นาที30อะครับ
Relay shield maximum strength.
จะเห็นว่าทุกครั้งที่ผมยิง damage เนี่ย มันจะแบบแรงมากนะฮะ เห็นนะ damage จะแรงมากแต่ ข้อเสียก็คือ
You're mine now, Beast.
ก็ทำอะไรได้แค่นี้ฮะ
I must admit, it is incredibly satisfying.
Hunter down.
Healing field is recharged. Okay, that's it for now.
ตอนนี้มันเหมือนจะเล่นผมแล้วฮะ
Help me out, hurry!
โอ้โอ้โอ้โดนกูครับ โดนกู
Hunter down.
โอ้มาเล่นผมแล้วครับ
Hunter returns to
ชนะพอดี เย็ดแค่
Hunters win.
โอ้โห <laughs> เส้นยาแดงผ่าแปดมากเลย ถ้ามันฆ่าผมก็จะไม่มีใครตัว deal damage นะฮะ โอเค ชนะแล้วฮะ ไว้มาเล่นให้ดูใหม่เนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะได้อะไรมั่ง ผมเล่น rank เป็นครั้งแรกเลย อ่ะ โหลดนาน
แม่ นึกว่าจะ
ดูซิว่าจะได้อะไรมั่ง ชนะ
เล่นครบแล้วได้อะไรอะ
โอเค damage ที่ผมดีลได้ แป๊บนึง damage ที่ผมดีลได้จาก Rocket Launcher 12,000 Shotgun 13,000 แล้วก็ Super Soldier นี่คือ damage รวมทั้ง2ปืนนะฮะ 12,000 ซึ่งถือว่าเยอะมาก ถ้าเป็นตัวอื่นอาจจะทำไม่ได้ขนาดนี้นะฮะ ประมาณเกือบ 40,000 อ่ะ ผมไม่เคยใช้ตัวไหนแล้วทำ damage ได้เยอะขนาดนี้เลยนะฮะ save ไว้ก่อน โอเค ไว้เล่นให้ดูใหม่เด้อ